สวัสดีครับ เอาลงมาอีกแล้วเนาะครับห้างหนึ่งบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งเนาะครับเนาะ
เอาหยัง
กลัวมันเอายากแม่มันออกหลาย
เปิดไฟบ่ได้
พบ ครับผมเปิดไฟบ่ได้พบกับทีมงานหมานเด็กในถือไปพุระแม่สองแม่คือเก่าครับหมานคือเก่า
คือเก่า
เบิ่งเนาะครับเนาะห้าง
โอ้ย สวยๆนี่หอดหมด หมดก็มีเลยนี่
เบิ่งเนาะครับห้างบักใหญ่เนาะครับ
โอ้ยหั่ง
มื้อนี้มันหมานเพราะทรงผมใหม่เลยครับมื้อนี้ หมานเพราะทรงผมใหม่ตัดผมใหม่เลยครับมื้อนี้สั่งเข้า60
ไปตัดผมบ่
บาทผมให้160 ถูกใจหลาย
เอ้ ย
ผมก็บอก
เดี๋ยว
ไอ้แนะนำผู้เฒ่าเนาะครับเนาะ ท่านที่บอกว่าเจ็บหลังปวดเอวเจ็บตามกระเบนเน็บเจ็บไปตามชายโครงแต่ก็ชาตามมือชาตามเท้าเนาะครับผู้เฒ่าให้ไปหาซื้อยากินเองเนาะครับ
ขายยาบ่อยู่
บ่ได้ขายยาผมหาต่อผมบอกว่าไปซื้อยาหากินเอง
บ่
แค่แนะนำ ห้างใหญ่เนาะครับเนาะห้างนี่ประมาณ วัดหลอวงก็55ได้เนาะครับเนาะ
โอ้ ยพูดน่ะเอาแขนศอกใส่เบิ่ง
Okay.
สุดแขนศอกอยู่บ่เอาจังซี่ติ
โอ้ยใหญ่แห้งแม่มันหลายพอ
บ่เป็นตาย้าน
เป็นตาย้านแห้งเนาะครับเนาะเดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปเนาะครับเดี๋ยวเอาไปห้อย
อ่ะ
ทุลักทุเลเนาะครับไอ้บ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่ง
เลือกตัวนี้หลาย คลิปนี้แต่ว่าถ่ายบ่ได้ครับเพราะว่า
ครับถ่ายบ่ได้
แม่มันบินหลายครับ
แม่มันหลาย
แม่มันบินหลายเลยบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งครับ
ไปอุปกรณ์เนาะครับเบิ่ง
นี่ครับ ทีมงานครับ ทีมงานคุณภาพทีมงานหมานเหล็กใน มา เสียนผู้ถือต่อ
ถือไปพุทธแม่สองแม่ก็พออยู่
ถือไปผู้ละแม่สองแม่ก็พออยู่อยู่ครับว่าซั่นเสียนยำว่ะ ไปจวด
แต่ปานยังบ่ตายอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
นี่
เจ้าคือเก่าครับ ตัวนี้ต้องใส่ซอยกันผูกมันห่างใหญ่เนาะครับเนาะ
ทีละสามหมุน
เบิ่งฟังมาแน่
ครับผม
กำลังยองไงเด้อครับ
ครับ
เบิ่งห้างมันนะ
มาดอก เอาเลยยังมัน
ใส่อยู่พุ่นละ ห้างนี้ใหญ่แห้งเนาะครับเนาะบ่ฮู้ว่ามันผูกแล้วสิอยู่บ่เนาะครับเนาะ
มันบ่อยู่มันจะไปใส่
บ่อยู่มันสิไปใส่นี่ห้างตัว
อยู่มัน ห้างมันเอ็นแห้งที่ล่ะ
เอาเชือกมัดจองเอา จองงานหน่อยมันนะ
เกือบหมื่น โอ้
ขอให้สอหาเชือกก่อน
หมด สวยๆงามๆเลยครับห้าง ทีมงานมันเด็กใน
บ่ได้
แต่มานี่มีห้างนี่ละ
คักกว่าหมู่เนาะ
คาโกโม ใหญ่แห้งครับห้าง
คันบ่สอดหูนี่
ยังเอามาได้อยู่
เอาลวด ลวดตากขึ้น
แล้วเนาะครับห้างนี้ก็ห้างใหญ่แต่ว่า ก็ถือว่าเอายากแล้วก็ห้อยยากเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามกันในมือใหม่เนาะครับโอกาสหน้าติดตามใหม่แต่ว่ามื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อย่าลืม
อย่าลืมติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเป็นช่องน้องใหม่เนาะครับเนาะไอ
ช่อง เซียนอีสาน
เซียนอีสานมักม่วนเนาะครับเนาะทีมงานมันเด็กในติดตามให้แน่เนาะครับเด้อพอเป็นกำลังใจให้เนาะครับเนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ
ดีครับ